นครแสงฟ้ารมราชธานี ซึ่งปกครองด้วยแม่ม่ายอย่างฉัน ห้าปีก่อน สามีฉันได้ยกทัพจับศึกไปต่อสู้กับพวกโจรร้ายที่เข้ามาประชิดพระนคร สวามีของฉันได้เสียชีวิต ฉันได้ยกทัพจับศึกไปต่อสู้ พาเหล่าขุนพลไป แล้วก็ยึดนครกลับมาได้ แต่ฉันมีความรู้สึกว่าช่วงนี้เหล่าเสนาข้าทาสบริวารไม่ค่อยให้ความเคารพนับถือฉันสักเท่าไหร่คะ อาจจะเป็นด้วยว่าฉันเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายอกสามศอก พวกเขาก็เลยไม่ค่อยเกรงกลัวสักเท่าไหร่ ในฐานะที่เท่งเป็นทหารคนสนิท เท่งมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรเหรอคะ ฉันจะต้องทำตัวอย่างไรดีคะเท่ง
เอ่อกล่าวแต่ว่าบังคมนะเจ้าค่ะ
ตามสบายค่ะเท่ง
พระองค์ว่าถ้ามาเห็นพี่ มันตีอ่อนหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ถ้าหมาเจอผี มันก็ต้องหอนสิคะเท่ง
เราไม่ต้องอ้อนเราไม่ต้องเอาเจ้าค่ะ
ไม่หอนไม่เห่าแล้วทำยังไงคะ
เรายิ้ม เมากันจ้าเอง ไม่ใช่เมากันจ้า แต่เรายิ้มกับทุกปัญหา เรายิ้ม กลางในเราไม่ต้องให้ใครรู้ว่ามันอยู่ปลือ อีมาดีหรือมาได้ก็คือให้พระองค์ยิ้มไป
แล้วเขาจะเกรงกลัวเหรอคะ
ไอ้เขากลัวหรือไม่กลัวเลยคอยว่าอีกที
เท่งหมายความว่าให้ฉันยิ้มในทุกสถานการณ์เหรอคะเท่ง
กับ ให้พระองค์ยิ้ม แต่ว่าในใจไอ้ข้างในให้เราเป็นคนที่เด็ดขาด ปิด ก็ว่าไปตามปิด โทกก็ว่าไปตามโทกคือให้จัดเจนแต่ว่าพระองค์ยิ้มกับทุกปัญหา
ฉันเข้าใจแล้วค่ะเท่งขอบคุณมากค่ะ ฉันเข้าใจแล้ว
กับ
เท่งนี่เก่งมาก ทำให้ฉันคิดอะไรออกได้
กับผม
ตอนนี้เท่งเป็นทหารในกองทัพที่แต่งตั้งเท่งให้เป็นทหารคนสนิทที่รู้ใจฉันค่ะ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ส่วนหนูนุ้ยเป็นทหารในกองทัพ ก็มาอยู่กับเท่ง
แต่ว่าผมอยากได้กล่องชุด กูทำไมเลยหนึ่งกล่องชุด คือกูอยากเปิดวงดนตรีเดี๋ยวมันก็ได้มา ป่ะ
ได้ชีทหารนุ้ย
แล้วกระหม่อมก็ประใจเป็นอย่างยิ่งไปแล้วค่ะแล้วกระหม่อมก็เอาไปอบตอีกสักอย่าง
อบตขาดอะไรเหรอจ๊ะ
อบตมาซื้อกกนให้อสมประกกนมันติดรอดอหมดแล้ว อะไรคือรอดอรัดจวง ไม่รอยเลยเอานี่แหละจึงจำกัน
ได้ที่ทหารนุ้ยแล้วหมู่นี้ประชาชนเขาอยู่เย็นเป็นสุขกันทั่วไหมคะ พลทหารหนูนุ้ย
ข้าวช่วงนี้มันข้าวอยากมากแป้งมาเจ้าค่ะลำบากกันตัวหน้าจำเนากับแป้งอีเจอแกงจำรักตีกันยีทริปได้จ้ำด้วยมาเจ้าค่ะลำบาก กับโลกก็เองแหละจ้ะเทไม่เรื่องตาเลย ไอ้ที่มึงปลูกน้ำครับมึงปลูกน้ำเน่าก็เลยแต่มึงกลาน
ฮัดจ้อย มึงอย่ากัดคอดิ
กูเล่นจริงไปเทมึงกูเห็นว่ามีอยู่จำหลายว่า ไอ้ที่มึงปลูกน้ำครับ กับปลูกยางเออ ปลูกปาล์มแต่ว่าไม่ได้เจอ ไอ้ปาล์มที่มันขึ้นเองกัน แต่ว่า ไม่มีหน่วยอย่างแต่ อย่างแต่กิ่งนะ ไม่ก่อนในเม็ดดูในเม็ดเลยปลูกต้นเหล้าก็เลยนั่น แล้วไม่ดีว่า ไอ้ทั้งต้นเหล้าแป้งต้นเหล้าแป้งแต่กุ้ยแม่ปี้อยู่
อยู่ไอ้ยัยเท่งมีความคิดอย่างไรคะข้าวยากหมากแพง
คือว่า ผมก็ไม่ได้ลำบากเลยเลย ผมปลูกดีปลีอะตอน อ่า ปลูกปักนอยอดมันปู ปลูกผักที่กินได้ ปลูกเปล่าน้ำอ้อม ปลูกไก่ปลูกขี้มิ้นเราปลูกทุกสิ่งคือว่าเราไปลาดเราเจอแต่หมู ปลาไอ้เงินไม่ต้องเจอได้เลยปักตุกนั่นผมปลูกเองไป ผมไม่ได้ร้อนได้เลยทำใจก็จนกันปลื้อก็เวทนากันปลื้ออะไรแปลงอะผมไม่เคยลำบาก เราว่าผมปลูกสิ่งที่กินกินสิ่งที่ปลูก
เท่งเก่งมากค่ะ
กับ
อร่อยเลย
แป้งได้แล้วก็คุณเอง ได้มรดกเตดินเตนา เวอมึงก็เวอมี แต่มึงไม่ทำ กูได้มรดกไรกูได้แต่ เตนอนกับเตตะเล็บนี่ ต้องจุดแต่มึงเจอเอาละมั้ง กูเปิดวงดนตรีต้องคนลูกบ้ากูแล้วเออ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมหนูนุ้ยคุยปลักมากันแล้วพี่น้องจะฟังเพลงไหนก็ได้สบายกันดีไหมครับทุกคน เรา กูเกลียดนักร้อง กูเกลียดใจนักร้อง สวัสดีครับพี่น้องสบายกันดีไหม กูไม่บายเลยกูมาเลยพี่อยู่เรื่องมันนอนจนแล้วก็ไม่บายโจ้ยเออ ถ้ามึงว่าไปจริง มึงว่าอุลตร้าแมนทำไมควันเรื่องอะไรจริง อะไรวะ อุลตร้าแมนใช้แก่ควันเรื่อง มันแปลงร่างเลย ไม่ยอมแปลงบนแปลงแต่ข้างล่างควันเหลือเรื่อง ฮะโจ้ย โตกจ้ะมันนี่ถ้าเราทำคุณงามความดีต่อแผ่นดินมากๆต่อไปไม่แน่ ราชินีแกจะแต่งตั้งให้กูหรือมึงเป็นนายก นายกนู้เออทำไมดีว่า กูจะตั้งปักขึ้นมาหนึ่งปักเลย ปักอะไรเลย ผักกาดขาว ลวกน้ำจุบจุ่มกินดีกูว่ากัน <laughs> เออ แล้วกูจะ เป็นนายกแล้วกูจะตั้งใจ ตั้งใจเออให้มึงเปียก่อนเลยขอบคุณ <laughs> หนูนุ้ย พระเจ้าค่ะ ตอนที่โควิดระบาดหนัก ตอนนั้นหนูนุ้ยลำบากไหมคะ ลำบากมากพระเจ้าค่ะ คือช่วงจะไม่นั้นผมจะไม่โควิดรอบแรกกันผมไม่ได้จ่ายกว่ากับหน้าเมียจริงๆไม่ได้ไปได้เลยอยู่แต่เดิน อ๋อกับถือว่าโชคดีแล้วค่ะ ที่เรายังมีชีวิตอยู่แล้วก็ผ่านวิกฤตช่วงนั้นมาได้กับ แล้วหนูนุ้ยมีลูกกี่คนคะ ผมไม่มีลูกสามคนยิ่งจ้องใจนึง แล้วลูกหนูนุ้ยอยู่ที่ไหน ลูกผมเรียนอยู่ที่กรุงเทพ อยู่แถวไหนล่ะคะ กับ อยู่แถวสะพานจีกา ไปเลยก็สะพานจีกา ผ่านเลยจีกา สะพานไอ้ไรอ่ะอ๋อสะพานควายเห็นว่าจีกาแล้วควายยังจีกา เออมีสามคนนั่นเหมือนมึงลูกเออสามคนลูกเจ้าลูกจ้าไปของกูแต่ว่าลูกเบ้าไม่ก็เรียมเออ อุบาจะปรีนี่ อะไรนะคะหนูนุ้ยคือคือมีทักบาทไม่ก็ได้ใจดีนี่ มันแลกกันจุกปอก เมียก็เหมือนเมียก็รบกันทุกวัน ทะเลาะกับเมียเรื่องอะไรล่ะคะหนูนุ้ยคือมันไล่เรื่องนี่ครับ หลายเรื่องกับ มันได้มันไล่จริงแบบว่า อันนี้เรื่องเองแล้วมันเอื้อนแต่ว่าเรื่องเพื่อนแล้วมันจอบมันแรงได้ทั้งวัน โรยเนี่ยมึง มาเด้งเลย ไอ้บ้านที่กูใกล้มึงแล้วงั้นนั้น เคลียร์ด้วยกัน กูเคลียร์เรื่องอะไรแล้วกูให้เบียร์กัดขาไปแล้ว กูใกล้บ้านปลอมโบ เออให้แต่บ้านกับโบแต่ว่าน้ำกูไม่ได้ใกล้อันกลางเลยตักลบออกเสียกันนายกู โอ้ลูกเอาเออ ข้าต้องออกปากโดนตะปลืง